สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้สิมาพามาเบิ่งบรรยากาศเด็กน้อย ได้ผ้าใหม่พี่น้อง ขอเอิ้นมันติล่ะ มากินข้าวแม่ เห็นบ่ มาแม่ เร็วๆ มาเร็ว ผู้ใดไปกินข้าวคุณเห็นบ่
อาหารใจเราแล้วเนาะ
ไปแม่ ออกมาแม่ สายเหลียง สายเหลียงมาแม่ เร็วๆ เร็วๆ
มามามา
เร็วๆ เร็วๆ บ่เห็นหัวอาหารบ่ ฮะ บ่ได้ยินเสียงบ่ ฮะ ได้ผ้าละหยอกผ้าบัดนี้ เอ้า ออกมาแม่ พี่ไอ้คุ้งอยู่ทางพี่ คุ้ง คุ้ง คุ้งมาทางนี้เร็ว คุ้ง ไอ้คุ้งกินหัวอาหารแล้ว อย่างมันบ่แซ่บบ่ ฮะ มาแม่ มาเร็วๆ อันนี้สายฟ้า สายฟ้ามาแล้ว สายเหลียงมาเร็ว คุ้ง คุ้ง คุงคุงกำลังกินหัวอาหาร เด็กๆกินข้าวไปแล้วรอบนึงพี่น้อง อันนี้เอามาเสริมให้ หัวอาหารเอามาเสริมให้ เด็กๆกับพี่คุงชอบกินข้าว บรรยากาศหลังฝนตกพี่น้อง เด็กๆก็จะอยู่บ้านพี่คุง ก็จะมีบ้านหลังนี้ให้ แต่เด็กๆไม่อยู่ เด็กๆก็จะไปอยู่บ้านพี่คุง อยู่ด้วยกัน3ตัว แล้วก็มีบ้านหลังนั้น แต่เด็กไม่อยู่ ก็เลยไม่เอามา เด็กน้อยบ่ค่อยตื่นแล้วพี่น้อง เริ่มชินแล้ว เริ่มคุ้นกับสถานที่แล้ว แม่แม่ FC ก็บ่ต้องเป็นห่วงเด้อจ้า เดี๋ยวจะคอยอัปเดตเด็กๆให้เบิ่งตลอดจ้า เอาบ๊ายบายแม่แม่เร็วบ๊ายบายแม่แม่เร็ว คุ้งคุ้ง บ๊ายบายแม่แม่เร็ว คลิปนี้ก็เอาบรรยากาศมาให้เบิ่งซ้ำนี่แหละจ้าพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า